เพลงเพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับ รอบต่อไปนี้ นะครับยังยังติดค้าง คนใกล้ชิดที่ติดตามมาด้วยกันแล้วกันนะครับพบกับนักร้อง เอลดีนะครับธงทิพย์แพรสถิตนะครับ
ออกเลยจะให้เขาไปอยู่ใส เมื่ออยู่เงินไผเงินมันเอ้าผมบอกแบบนั้นก็บอกง่ายคนเลย
ต่อไป
ว่ารับผิดชอบในบ้านในเมือง
ไปหาแย่ไข่มดแดง ก็โตก็กว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง กลัวมันต่อยไฟต่อไข่น้ำ สุดยอดอาหารอีสาน
อายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ
จังหวัดนครพนมนะครับรอนะครับ
ปิ๊บเลยนะครับปิ๊บรวมนะครับไม่ได้ไปไหน เป็นจังไหนเราหัวใจไว้ เป็นจังไหนหัวใจไว้ต้องการสีแดงยัง บอกบอกให้หัวใจซึ่งกัน จิบ ไว้น้อง จำเป็น ยา รักก็
กินแล้วค่ะ ไม่ก็เอามาแล้ว โอเค เอาเต้นไป ไปทอดกฐินที่บ้านไหน
คือเดี๋ยวผมไหนมันมาทอดแล้วแม่รอตอนแรก ราคาไหนแห้งๆได้แห้งแต่เงินหน่อย
จะหกสิบดูสิยังสวย น้ำตาปิ่ม น้องอายุจะห้าสิบ จะห้าสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังตามมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว